ปลาน่ะบ่อึดโอ้ย มันขี้โม้ พี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงแรงนะจ้า กับพ่อกับซ่องของสาวหล่าคือเก่าพี่น้องจ้า พาเด็กมาหาปลาข่อน ตอนนั้นน้ำน้อยเดียวหนึ่งตอนนั้น
เฮ้ยห่าก็ตกใจ
น้ำเพียงไหน
มึงอย่าเดินทำไม
ยังลูก
บูบู เอาบ่ได้
คันบ่ช้าโอ้
อุ้ยน่ะลอยปลาได้ลอย
เห็นบ่
นี่นะ
บ่เอาควมมานำ
ไอ้ติ้งนี่ได้แล้วปรู
สุโตแล้วบ่เอา มื้ออื่นมันก็บกได้นี่มันแดด
มือจะมาเอาเนาะ เนาะ มืออื่นมือฮื้อจะมาเอา คันฝนบ่ตก
โอ้ย ปลาบักลายเคยช้ารถ
ไม่ใช่ปลา
น้ำน้อยเดียวหนึ่ง
เออคันชานะเฮงบ่เข้าดิซะ
โอ้โหจากใดมันก็นั่นอยู่แล้ว
ไปเอาครูมา
ร้อยเอาครูมาบอสินค้านี่
คำบ่มีปลาลุก
ฮึ ซุ่มข่อยกับน้ำแบบนี้แหละสาก็ยังได้
เอาครูมาดูหน่อย
ร้อยครูมาบอสินค้าปลานี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โดย
<laughs> ปูแท้วะ
ยังบ่เห็นจักโต
นี่บ่เฮ้ยปลานะ
มันก็สิมีดีในน้ำมีข้าวในน้ำมีปลา อ้าว นี่เอามาคู่นะพ่อสิสาน้ำ นี่กระปูเด้สะ
พุ่นจ้า มันอยู่แล้ว
บู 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 บูน้ำ
มันแม่นเหนียวบ่ คันบ่มีปลามันก็ลุกแล้ว
น้ำบ่มีเห็นกระซาออกบ่พุ่นบ่ตรงเห็นกระซาน้ำออกบ่
อืม นี่
มีผู้เฮ้ยมันลอยผู้
มาบูบู
ใส่ปูคนนะเฮ้ย
ผู้แล้วมันไปผู้เลยผู้ผู้เต้นอยู่
พูดมันไต่ผู้ลูก
ใครปลูกอะ
ไปเอาไปเอา
บูเอามาเอามา
เด้แบบเอาให้แล้วนะ
น้าด้วยเอาเลยพุ่น เห็นอยู่ปลาน้อย
ดูดูน้ำ
นั่นนั่น
ไปเอาปลาลูกเอาไป
มีบ่
ดู
เอาลูกเอา
มาปะ
ดู
เอาเอาเอา
กลัวปลาดุก
ฮะ ใช่ลอย
นี่
ใช่หน่อย
นี่
อืมตักเอาลูกตักเอา
ไปไปเอาน้ำแม่ก่อน
เอ้า มันมีปูเลยทำไม
เอา
อืม
ทำไม
ใส่จอกใส่จอก
เออ
บ่คู่ของพ่อ
นี่มาเบิ่งปลาพี่ลูกอย่าลงมานะหนาน้ำ
เอามีน้
พี่เพาะเจ้ากระซาลงพี่ตี
ชาลงผู้ปัญญาปลาลงน้ำก่อน
บ่ลงสาดมาลูก
นี่มีปูใส่
ง่ายอยู่เดี๋ยวนี้
ทีนี้ไปหาเก็บมูล
จำกินก้อย
ทำนี้ก็
มันจะไม่มี
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
คุณจับเอาไว้กดไว้กดเอาไว้เนี่ย
โอ้บ่ได้เสือเสือแขนยาว
ปูมันไปไหนหมดวะ นี่
แล้วบอกเสือข่อย
มาดู
ปูมันเข้าป่า
คันคาย
นี่นี่ปูมันเข้าป่า ไหน
หางมันมีบ่
มาซาเอาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลาข่อนในหันแล้วมันมีอยู่
ใช่พอ
นั่นแล้วในเออในมือหมอน้อยนะ
นี่นี่หางมันจะบ่เห็นบ่
ข้อยก็เห็นอยู่ จกหาเถินโอ้ย
นี่
อย่ามาพี่อย่ามาพี่
ปลาเลยแม่
โดยป้าก็อยู่นั่นเลยลูก
แม่นแนวบ่ คือคนบ่ตกก็มาสาน้ำพิษ
<laughs>
มันเฮ็ดคือบ่เฮ้ย
ว้าวบ่ป้า
โอ้ให้มันแห้งก่อนตี
โอ้ยมื้ออื่นมันแห้งอยู่แล้ว จริงเลย
แต่ให้มันแห้งไวกว่าเก่า
อืม
มันก็เห็น
แม่ไปบดน้ำได้อะไรมา
มันก็เห็นจักเทื่อ
ไปบดน้ำ
เพาะถิน
ไปกินบดน้ำเด่นแม่เล่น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 น้ำ
มึงห้ามอยู่เลยน้ำ
อืม แล้วน้ำสีส้ม
<laughs>
แล้วก่อน
ทางไม้เขาปลาขอนทางนี้ซาเอาปลา <laughs> อ่ะอีลอย
อืมสะภาษานี่ค่ะ
เฮ้ยเด้อ
ไปถ่ายกันมาดิ
ไปจับมาโลดลูกปลาขอมันจะเป็นยังเกาะเอามาใส่ขวดลูกมาใส่ขวดนี่นะ
ขวดอยู่ไหน
น้ำนอกนะ
เอาขวดมาเอาขวดมา
อืมมันดอกมาเบิดเถอะเอ้ยเจ้าสะ น้อยจับเอาโอ้ย
มันตัวบ่สวิใครแม่นมีสวิงยังว่าเนาะ
จับใส่อย่าเห็ดนะนะมันสิลงน้ำนี่โอ้ย ย่านหอดปลาดุก ย่านหอดปลาโข พี่น้ำนอกนี่
โอเค
เอาหัวมันลงก่อนมันจะง่าย
ไป ไป
แล้วเราก็ซาน้ำขึ้น
โอ้โห เคยบ่ สานำคืน
บกเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้
บก
ได้สี่โตแล้วเนาะ
บกกระทั่งมันบกมีนะทั้งมันบ่บกก็บ่บก
ก่อนก่อนย้ำออก
ปูเด้อ
อยู่ตัวน้องอยู่ตัวน้อง
มาดาม
อ๋อเป็นยังไงเดี๋ยวนี้คือเที่ยวแต่เช้าแท้
น้ำมันไหลบ่ทัน คือว่าแบบบับแบบบับอยู่ข้างหลังนะคือว่า เออมันบ่มาเดี๋ยวมันก็สิอยู่แถวห้อยตีนนั่นแหละ
เออมันก็อยู่แถว
อืมแบบบับแบบบับ
กกเขานะ อย่ามองลูกอย่ามองอย่ามองก่อน
ตอนนั้นคือเห็นปลาดุกอยู่บ่ได้ก็จะไปทางใด
อ้าวก็มาสองตัวปลาดุกปลาคอ
บ่มันยังอยู่ น่ะหยุดแล้วน้ำบ่ไหลบ่ทัน
จะก็ เปลี่ยนเอาหน่อยที
เดี๋ยวมันสิลายหมองโคตร
ยังเป็นหอยตีนมั้ ลองเด้อ ช้าถึงหัวซะ
มีไหมเด็กๆ
ปูปู
ได้ไหม
อืมเด็ดเด็ดเด็ดอยู่ทาง เออปะคามอย่าลงนะลูก
นั่นนั่นปะโคปะโค
อ้าเธอพี่ทางนี้
หาเอาก่อนบ่เราจะมาจับไม่บ่
นี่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  โอ้ยลูกคอย
น้อยน้อยเบิ่งน้องดูหน่อย
ไปกัน มาเถอะ
พี่พ่อมันเล่นตัวเจียตัวเจียแท่นี้เฮ้ย
อืม
ปลาเต็มอยู่ร้อยมางมมาไม่ร้อย
มัน ตายมันน่ะปลาดุกบอกยินเบิ่งอยู่ในนี่นี่
ใช่ลูก
ลูกพี่น้องโอ้ยกล่องเขาก็
ปลาปลานั่นวะ
อุ้ยปูมันจริงจังนะ อะไรมันวิ่งลงน้ำมัน
ปลา
บ่ได้มันบ่ล้ม เฮ้ยมันขยับอยู่ตรงนั้นแม่
อุ้ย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 
เฮ้ย
ปลาไปนะก่อน อยู่ใช้โดดเด็ดโดดเด็ดแต่หน่อย คือบ่มี
เนี่ยเต็มอยู่เที่ยวห้อยนี่
ปลายังไง
นี่เอ็นเอออันน้ำนี่ลูกนี่งมเอาเลยนี่ นี่นี่เห็นบ่
บ่ได้จะไปเอา
เห็นบ่
ปลาอะไร
ปลาคอ
มีนี่ตรงนี้ก็มี
ใช่ลูก
ใช่ไหมไม่ใช่
อืม
เฮ้ยปู
ปูบ่ได้ยังเก็บเอาลูก ได้บ่เออใช่
เฮ้ย เจาะเจาะ
น้องคือว่าเล็บมัน มางมกับบ่เห็น
ปลาคอ ไอ้ติ้งทีหลังเอาคู่มาสองอันเด้อ เอาไว้ใส่ปูแล้วก็ปลา หนูจะหาปูส่วนบ่าวซินกับไอ้ติ้งก็หาปลาไป
ใช่พอได้อยู่
ดูดิฉันบอกว่าปูตรงนี้ก็มี
ป้าปูเด็ดแหลดอยู่เฮ้ย มันแล่นลงน้องเจ้าลงน้องใหญ่ นี่พ่อพี่
ไปใส่เช่น
ขาเบิ่งในขู่แล้วพี่น้อง
มามามา
อะไรลูก อีหยัง ปลาหยัง จับเอาลูกจับเอา ปลาซิวจับใช่ลูกเออโอ้ยเก่ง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 
เอามาปล่อย
โห อืมจับไปปล่อยน้ำ ติ๊กโตเลยเฮ้ย
สี่ห้าโตมีแต่โต บักใหญ่
พี่มันลงมาผีเบิดเลยเฮ้ยลงมาน้ำลายเบิดเลย แล้วยักโตละร้อย อือน้องอเมริกาลงจับแต่ ถอดเกิบถอดเกิบ อืมเลยอยากไปล้างน้ำในน้อง ตื่น เออ
เอามาแม่
เอาโดดแล้วปลาก็เอาโดดแล้วแม่ถ่ายคลิปเพาะ
มีแต่ลูกมันเนาะ กระปูเด้อหลาย
ปูก็เก็บขึ้นมาไว้แล้วเฮ้ยแล้วก็ใส่คุ
นี่นี่ไปเลย
พี่
พูดไปจะแม่มึง แม่ อาปาแม่มา
หยัง มาห้ามกับแก้มาที่ลูก
อาปา
โดย
อาปาแม่
โดย ไอ้ร้อยมาร้อย
ไปก่อน
ร้อย
อาปาแม่
ไปใช้รถเจ้าน่ะอยู่ใช้ก็ขวดนะให้เขาหาลูกเขาลงไปเลย
ผู้
มา
หารถซะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
อ่ะลูกใส่
ขวดอยู่เออ
เอาลูก เอาเอา
ต้องคอหาขวดไม่เจอ
โดยโดย
เอาเอาเจ้ามา
อาปา อาปา
อันนี้ก่อนหน่อย
อืมใช่ระวังเด้อลองถึกปลาดุกเด้อ
ฮะ
อาปา
โดยเอารถลูกเอารถ
นี่นี่ เอาตีนหาเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิตก
นี่พอในตะลุกนี่
อืม
เอาอะไรไม่กุ้งปลาจะนั่น
ใช่
กระปู
อุ้ยเดี๋ยวเพิ่งเอา อ่ะไม่นี่ เอาไปไว้
ไม่ใช่ตะลุกใช้นี่
นี่ทางหน้าจ้ะ น่ะเห็นบอกมันเด็ดเด็ดไป
เอาปลานี่ มีแต่ปลาดุกตัวปลาคอน้อยเนาะ
ปลาดุกได้สองตัวแล้วเนาะ
น่ะมึงวะ ทอดกรอบอย่างเดียวเลย
จำนี่แล้วทุ่งข่อยได้กะ
ให้น่ะได้ปลาดุกสี่โตบ่
ฮึ
ตัวเห็นอยู่ไปใช่หรอ มันใหญ่เกินไปปล่อยไปด้วย
ปล่อยไว้ใช้
น้องใหญ่นะน้องเงื่อนประดำนะ เพียงหัวเพียงประดำนะ
โดย
ปีมันกี่บ่ใหญ่
มา
โดยโดย
เจ็บ
มาอีร้อยมาเอากันกับป้าใส่คู่ให้พอชิ้นนิดน้ำอีกนั่นนี่
เอาปลาหน่อยมา
ป้ามาทำกันได้หลายโตเลยนะลูกเนาะ
มาเอาปลา
โดยโดย
ปลา
ร้อยอ่ะ
ปลาแม่
ปลายังไง
แม่
นี่ปลาคอ
เอาปลา มา
เก็บใส่มาเลยจังเก็บเอาอีกปู อ่ะพอ
นี่ขอโทษ อันนี้ปลาอะไรมีปลาดุกไหม
ไม่มี
มันคุ้มไหม
มา
มีแต่ปลาน้อยๆอ๋อ นี่ นี่นี่บ่มันมีปลาดุก
อืม
เนี่ยมันหาไปเห็น
เก็บเขาไว้ไหมเก็บเขาไว้ไหมจับหัวมันนะ
มีได้นี่คนมึงเลย
อืม
มีปลา
แม่มา อ่า ปลา
จะมาลงในน้ำ
ปลา
ดูดูดู
ที่บอกให้จับหัวมันเขาก็เลยจับหัวมัน
เฮ้ย มันลื่น
โอ้พูดยังแดดแดดอยู่พู
ลงในน้ำนะเขาสงสัยมีเห็นอยู่เว้ย
บ่มี
ค่อยค้นเห็นตัวนึง ไม่ใช่ลงในน้ำนั้น
บ่ได้ลง
บ่ค่อยอันคนใน
ไอ้ติ้งปูไว้ไหน
แม่นั่นแหละมันเลยจังใส่คู่เฮา
แม่เอามามาปลา บนแล้วแม่
เหยียบปูด้วยก่อน
เก็บมาโลดมาทำนะเก็บมาโลดลูก
แม่แม่ปูเลบู
มันโดน อืมโดน
อุ้ยตัวตัวน้ำ แม่
พอดีมือมันลั่นเนี่ยมือมันลั่น
นี่นี่นี่น้ำนี่น้ำมา บนตัวน้ำ
ของเพิ่นเพิ่นกับหายได้
ปลาข่อหน่อยกันไม่
เฮ้ย ของเพิ่นเพิ่นกับหายได้
ของหางนะ
เบิร์ดขอเอ้ยขอปลาข่อหน่อย
จับปลาบ่ได้เพราะว่า
ขอเด้อปลาข่อหน่อย ขอเด้อ ไม่ไม่
ไม่ <laughs> ไม่
นี่มันเก็บเองบ่ ขอหน่อยนะ
อืมเก็บใส่เองจับหางมันหิวกระเดวกระเดว
อะไรเจอปลาดุกจ้า
อ๋อแม่ก็ซ่อมอยู่ เอาพี่ลูกมาพี่พากันมาพี่มา
ได้ไหน
ในไลน์บ่ อืมไม่ได้จังละ
มือไป
หน่วย เอาปลาประทันเบิดชวนหม้อเลย
โลบ่
หม้อปลา
มันตัวน้อยเนาะ ตะกี้เบ็ดเบ็ดจักไปทางใด บ่เห็นจ้ะ มือจะมาเอาใหม่
ไม่ห้าหมองอื่น
มือแดงมีแต่กบสิมากินเท่านั้น
กบมันก็กินบ่ได้ดอก
กินปลาซิวนี่
อืมอยากกินปลาซิวนี่คือ
อยากอีหยังกัดคนไหม
คุ้มอยู่นี่
ก็คุ้มหั้นแหล้วได้บักหลาย
คุ้มบ่ ปะปะ
ปะมาเบิ่งตัวนั้นตัวนั้นบ่ได้หลายดอก น้ำน้อยหนึง
ยังสิไปซ่าอีกบ่นี่
หืมคนน้อยหางเก่งเด้อ พวกหยัง
มาเงาะเงาะกัน
โอ้
แถวนี้ก็เต็มเกือบเลย
ก่อนจะมาเนี่ยก็ขอหน่อย
บ่มีบ่
น้ำ
ปลาไปใส่ลูก พี่หางไปแจนมันอยู่แจทางเหนือ ปึ้มไป ไปจับปลาอีกพอชิ้นยังจะไปสะเอามาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาทางนี้ก็ได้
ไปเรียนได้บ่
ดูเว้ย
น้ำเจน
ไอ้ที่เช้าเมื่อกี้บอกว่าเจองูบ่
น้ำเจนได้แม่
ดูเว้ย
เอาเอาไปจุ่ม แม่ อุ้ยหมดน้ำดูด
เมื่อไหร่นี้จะได้จับปู
มีบ่เฮ้ย โอ้ยมันก็มีเบิดเถอะ ชาติ เอาแต่ในแจแล้ว
อะไรมินอะไร อะไรอะ อะไร อะไร อะไรนี่
อืมมาได้จังเอาใส่คู่ลูก เอาพี่มาเมียนพี่
เอาไปไหน
พี่มาเมียนพี่เมียนให้น้าพี่
นี่บอม
มันสุกแล้วเลยอะ
โอ้
มีน้ำจนขุ่นปานนี่นะ จ้าไปไกลแท้
ไอ้ติ้งทำไมมันนุ่มแท้วะ เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยปูกินบ่ได้ปูมันลอกคราบ
ไปเบิ่งดูมันมีอยู่ น้ำหมดเลยเด้นี่ อืม
ก็อย่างมันเฮยเมื่อกับปาดห้องสีแกงอยู่เนาะ
พูดหลายบอยแม่บอย
เด้พี่น้อง มาห้ามก็เสียลงบ่
อ่ะ
เทลงห้องมาห้ามกะ เพื่อเพิ่นก็ยังมีป้าน้องบักหลากะลายปลาลุง
ละลายไหน
ป่าลุงมีแต่ปลาดุก
ปลาคอ
กับปลาขอปลาเค็งบ่มี
มีจักโตเลย
ฮะ โอ้ มันถึกหน้ามันก็สิเต้นเลยเฮ้ย
มันสิเป็นหยัง
ก็สิเต้นออกน้ำทางและตีเลือกเนาะ
อืมมันสิออกอะไร
ฮุบปลาคอบ่แม่นปลาดุกโคตรใหญ่เลย
ปลาดุกตัวใดคือคือใหญ่แท้ตัวนะเอานี่ใส่
นอกมาจริง
มันอยู่พุ่นเด้
โคตรใหญ่เลย
ไปพี่น้องเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ป้าดคำเลย
อันนี้จุ่มน้ำตาลบูบู
หางยังบ่ได้ถั่ว
ไม่ได้นะคะ
ใจบูจิมบูบูใจ